เปียกแล้ว
เฮ้ยยอฝนมันตกลงมาซะได้ ต้องล้อกันเล่นแน่
นี่เทพยีซือมัวทำอะไรอยู่นะทำไมฝนต้องมาตกเอาตอนนี้ด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เพดานของที่นี่เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติ
อ๋อเป็นไฮดรอลิกว่าอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหไฮเทคโนโลยี
โอ้ไฮเทคสุดๆอ่ะ
สุดยอด
ยอดยอดเลยขนาดปิดเพดานแล้วก็ยังสวยอะ
เออ เออใช่เลย เอาถือหน่อยจะดู
เจ้าแห่งสวรรค์ขอขัดจังหวะแป๊บเดียวนะพอดีว่ามีพัสดุด่วนส่งมา
จะบังทำไมเนี่ย
โอ้ย รู้แล้วน่า
เออ
อ่ะคุยเลยไปซะละ
จะไปไหนเนี่ย
จะไปตั้งนาน
ดูต่อดีกว่าไม่สนใจแล้ว
โอ้หวัดดี ของข้ากันเหรอ
ส่งพัสดุครับไม่มีปลายทาง
ขอบคุณ
เกิดคดีฆาตกรรมที่เมืองชาหูของโลกมนุษย์บ่อยสามเกลือจงขุยควรไปปราบมารซะ
ได้ได้ขอบคุณท่านมากนะ
ข้าต้องไปส่งบัตรเชิญกินเลี้ยงให้ราชามังกรเจ้าแม่ซีวังหมู่เป็นคนเลี้ยงเอกเซียนฮ่องเต้ก็ลงไปท่องโลกมนุษย์ข้าไม่มีเวลาคุยกับท่านนานหรอก
มีแค่เราที่ทำงานกันสินะ
อืมรีบออกมารีบออกมา
อะไร
กว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ได้ข้าลำบากแทบแย่นะ
โอ้ยข้าไม่มีทิปให้ท่านหรอก ท่านก็รู้ว่าเราต่างเงินเดือนน้อยแต่ถ้าไม่ว่าอะไรชุดข้าพอทำเงินได้นะเอาไปจำนำดูได้ไหม ว่าไง
ครั้งหน้าให้ทิปด้วยล่ะ
อ๋อถ้างั้นครั้งหน้าแล้วกันนะ
ห้ามลืมล่ะ
ยกหน้าสิ
ไปละไปละ
สิ่ง